มีสถานที่หนึ่งนะครับที่เราชอบมาบ่อยๆนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เราอยากจะไปตั้งแคมป์กันมาก เรายังไม่เคยมีประสบการณ์ตั้งแคมป์เลยนะครับ แต่ที่เนี้ยมันจะเป็นร้านกาแฟที่อารมณ์ประมาณแคมปิ้งนะครับ อยู่กลางเมืองริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ และก็เป็นสถานที่ที่สามารถดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นสวยๆได้นะครับ วันนี้เราก็เลยขับรถมานั่งจิบกาแฟ ชมพระอาทิตย์ตก และเสพบรรยากาศแคมปิ้งอย่างที่เราอยากไปกันนะครับ สำหรับที่นี่นะครับ คนก็จะแวะเวียนกันเข้ามาเรื่อยๆตลอดทั้งวันนะครับ เขาก็จะเปิดตั้งแต่ช่วงสายนะครับ ยาวไปจนถึงค่ำเลยนะฮะ วันนี้ก็จะมีคนมา มีทั้งแบบครอบครัวนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ meeting กันหรือมานั่งคุยงานกันก็ทำได้นะครับ หลังจากได้กาแฟแล้วนะครับ เราก็มายืนเก็บบรรยากาศชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ หรือยืนถ่ายรูปกับพระอาทิตย์ตกชมวิวสะพานภูมิพลก็ได้นะครับ นอกจากกาแฟนะครับ ที่นี่ก็จะมีอาหารสไตล์ญี่ปุ่นต่างๆนะครับ มีของที่ระลึกขายด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราชื่นชอบนะครับ หากใครสนใจจะมาหาที่สักที่หนึ่งไว้นั่งชิวๆคุยกับเพื่อน ชมพระอาทิตย์ตกที่ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ อยู่ในเมืองก็มาที่นี่ได้นะครับ KAMABOKO คาเฟ่สไตล์แคมปิ้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ